ฮัลโหล ฮัลโหล มาจ้า ไปดูงานกับน้องๆ CP CUP ที่จีนกันต่อ ตอนนี้เราอยู่กันที่ผิงอัน หนึ่งในธุรกิจที่ CP เข้าไปร่วมทุน เป็นบริษัทระดับแนวหน้าของจีน ซึ่งเป็นโอกาสดีมากๆที่น้องๆ จะได้รับฟังถึงแนวทางการดำเนินธุรกิจขององค์กรระดับโลก ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกนอกเมืองเพื่อไปดูฟาร์มอัจฉริยะผิงกู่ของ CP ฟาร์มที่มีการเลี้ยงไก่ไข่มากถึง 3 ล้านตัว oh my god แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าการเลี้ยงไก่ที่นี่เขาใช้เทคโนโลยีเป็นหลัก ไม่ต้องมีคนเลี้ยงที่จะไปสัมผัสกับไก่โดยตรง จึงเชื่อมั่นได้ในเรื่องของความสะอาดปลอดภัย น้องๆตื่นเต้นกันใหญ่กับรูปแบบการทำงานในขั้นตอนต่างๆ ดูอย่างเดียวไม่พอจ้าต้องชิมด้วย นอกจากนี้ทีมงานผิงกู่ยังมีของที่ระลึกให้กับน้องๆ สงสัยกันใหญ่มันคืออะไร มันคือเปลือกไข่ที่แกะสลักคำว่า CP CUP จ้า แล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายของการบินมาดูงานครั้งนี้ ที่นี่คือดาวินชีฮอลล์เป็นศูนย์ R&D ของหัวเว่ยที่โชว์แนวคิดและนวัตกรรมสุดล้ำ เรียกได้ว่าเปิดโลกของเทคโนโลยีแห่งอนาคตของพวกเรากันเลยทีเดียว จบ 4 วันของการดูงานที่จีนของน้องๆ CP CUP ได้สมบูรณ์แบบ ได้ประสบการณ์แบบที่หาไม่ได้อีกแล้วในห้องเรียน บ๊ายบาย ถ้ามีโอกาสอีกแอดจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ